สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรรักษาฝ้า และก็บำรุงผิวไปในตัวเลยนะคะ สูตรนี้ฝ้าหายหน้าก็จะขาวกระจ่างใสเลยนะคะ เพราะว่า จะมีส่วนผสม2ตัวลงไป ตัวหนึ่งบำรุงตัวหนึ่งจะช่วยรักษาฝ้านะคะ อีกตัวหนึ่งจะทำให้หน้าใสนะคะ และก็ส่วนตัวของส่วนผสม2ตัวนี้สุดยอดเลยนะคะในส่วนของสาวญี่ปุ่นสาวเกาหลีเขานิยมทำกันนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ที่เราจะลงทุกๆวันนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือข้าว ใครจะใช้ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวข้าวอะไรก็ได้นะคะ ในส่วนของข้าวเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใส ผิวหน้าขาวใสไวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของข้าวมาทำครีมนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนชา 2ช้อนชา ประมาณ3ช้อนพอเนาะ ในส่วนของ ข้าวเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปคือนี่คืออะไรนะคะ มันฝรั่งนี่คือปอกเปลือกมาแล้วนะคะ ปอกเปลือกมาแล้วล้างมาแล้วนะคะ ให้เรานำมาหั่น ใครจะหั่นแบบนี้หรือว่าใครจะเอาไปขูดไปทำยังไงก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราใช้มันฝรั่งไปครึ่งซีกนะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้หั่นแบบนี้ใครจะหั่นแบบเล็กกว่านี้หรือใครจะไปขูดไปอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างเสร็จแล้วเราก็ไปต้มกันเลยนะคะ นี่นะคะ ข้าวกับมันที่เราต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ ข้าวเขาก็กำลังจะเริ่ม สุกแบบนี้เลยนะคะ ให้ข้าวเขาสุกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะให้เขาแห้งประมาณนี้นะคะ ให้เราคนตลอดเลยนะคะ นี่ค่ะกะว่าข้าวก็สุกพอประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ข้าวก็สุกประมาณนี้เนาะเห็นไหมเนาะนี่นะคะ เพราะว่าเราเอากล้องมาใกล้ไม่ได้นะคะมันร้อนค่ะกลัวโทรศัพท์ระเบิดนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้มมาให้เขาสุกประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราไปพักไว้ ให้เขาเย็นนะคะ พักไว้ให้เขาเย็นก่อนแล้วเราค่อยมาปั่นกันนะคะ เรากลับมาดูตอนมาปั่นนะคะ นี่นะคะ ข้าวกับมันที่เราต้มแล้วเราก็ไปพักไว้ให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปปั่นนะคะ เราเอาไปลงโถแบบนี้ปั่นเลยนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จ แล้วเราก็จะมากรองกันนะคะ นี่นะคะ คือข้าวที่เราไปกรองแล้วนะคะ เอาไปปั่นค่ะ ขอโทษทีค่ะ นี่ค่ะ ปั่นแบบนี้ หลังจากนั้นเรามากรองกันนะคะ นี่นะคะคือข้าวกับมันที่เรากรองออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะละเอียดประมาณนี้นะคะ ถ้าเรากรองเขาก็จะละเอียดแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำข้าวที่เราทำเนี้ยประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยเลยนะคะ สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเนาะ สูตรนี้เก็บได้นานนะคะ เพราะว่าเราต้มมันกับไอ้นี่สุกแล้วเนาะ กับข้าวสุกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวต่อไป นี่เลยนะคะ น้ำมันอะโวคาโดนะคะ ในส่วนของน้ำมันอะโวคาโดเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใส ใครไม่มีใช้ baby oil Johnson หรือน้ำมันถั่วอัลมอนด์หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมัน olive นะคะ ใช้แทนกันได้เลยนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนชาเนาะ นี่ค่ะ น้ำมันอะโวคาโด1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปคือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยสมานแผล ดับพิษร้อน ดับคลายร้อนต่างๆเลยนะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือแล้วแต่เราจะทำให้ข้นมากข้นน้อย เราสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการนะคะ1ช้อนชา 2ช้อนชา ไม่พอยังไงเราเพิ่มได้นะคะ ในส่วนของเจลเนาะ หลังจากนั้นเรามาคนเลยค่ะ ไปดูสูตรมาจากต่างประเทศชอบมากเลยค่ะสูตรนี้ นี่ค่ะ เนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราอยากได้เหลวกว่านี้ สามารถเพิ่มเจลลงไปได้อีกเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็สวยเนียนสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อของเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าอยากให้เหลวมากกว่านี้ เราเติมเจลได้อีกเลยนะคะ แต่ส่วนตัวพอแล้วค่ะ จะเอาข้นประมาณนี้ค่ะ เก็บเข้าตู้เย็นได้ 1-2 อาทิตย์อยู่นะคะ หรือแล้วแต่ว่า อุณหภูมิใครจะเย็นมากเย็นน้อยเนาะให้เราสังเกตเอานะคะ ว่าเขาเสียหรือไม่เสียเนาะถ้าเขาเสียเราก็ทิ้งไม่เสียเราก็ยืดอายุเขาได้ต่อนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ เก็บใส่กระปุกกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาเก็บใส่กระปุกแล้วเนื้อของเขาจะสีแบบ เนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทาไปเลยค่ะ หอมทั้งข้าวหอมทั้งมันฝรั่งค่ะ นี่ค่ะทาแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งเช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ นี่ค่ะสวยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ห้ามเอาไว้ข้างนอกเป็นอันขาดนะคะเดี๋ยวก็เสียนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราจะลงทุกวันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำใช้กันนะคะ ใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สวยผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยอยู่ตลอดนะคะ เราไม่อยากแก่ก่อนวัยนะคะ ไปทำใช้ไม่ต้องจ่ายแพงค่ะ งบแค่9 บาท 10 บาท เราก็มีครีมดีๆ ครีมคุณภาพดีๆ แบบนี้ไว้ใช้แล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ